ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ألا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة ومن شذ شذ في النار พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ เราอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ปฏิบัติตามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การเป็นมุสลิมของเรานั้นไม่ได้หมายความว่า เรากลายเป็นผู้บริสุทธิ์ สะอาดปราศจากมลทิน อันว่ามนุษย์นะครับตราบใดที่ยัง เป็นปุถุชนคนธรรมดาอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ มันก็เลี่ยงที่จะผิดไม่ได้ เลี่ยงที่จะบาปไม่ได้ เพราะนั้นก็จึงเป็นสัจธรรม ที่ว่าท่านนบีได้กล่าวไว้ชัดเจนว่า มนุษย์เนี่ยมันก็มีข้อบกพร่องมีข้อผิดพลาด เรียกว่าต้องมีความผิดติดตัวด้วยกันทั้งสิ้น ไอการที่คนคนหนึ่งรักษา จริยวัตรของตัวเองอย่างงดงาม แม้ว่าในสายตาชาวบ้านจะดูว่าเป็นผู้ที่ทรงศีลเป็นผู้ที่มีคุณธรรม แต่นั่นแหละในชีวิต ครอบครัวในชีวิต ส่วนตัวก็อาจจะมีข้อบกพร่อง เพราะนั้นความสมบูรณ์แบบ ไม่มีอยู่ในมนุษย์ ยกเว้นผู้ที่อัลลอฮ์คุ้มครอง เช่นเช่นบรรดาอัมบิยะวัลมุรสลีน ซึ่งก็ยังมีข้อ ท้วงติงบางประการจากเบื้องบน เหมือนอย่างที่เราทราบกันดีไม่ว่าจะเป็นนบีอิบราฮิมนบีนูฮ์แม้แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในการใช้ดุลพินิจ ในการปฏิบัติซึ่งก็ไม่ได้เกิดจากความคิดที่ชั่วร้าย แต่มาจากความมุ่งมั่นที่อยากจะเปลี่ยนแปลงสังคม ให้ความสำคัญกับบรรดาผู้นำกุเรชจนกระทั่งละเลยต่อการให้ความสนใจกับชายตาบอดคนหนึ่งจนกระทั่งอัลลอฮฺตะอาลาประทานอัลกุรอานลงมา ที่เราเคยอ่านกันอยู่เป็นประจำอาบะซะวะตะวัลลา เพราะนั้นตรงนี้ถ้า ยกคนเหล่านั้นออกไปเหลือแต่พวกเราล้วนๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวัน การคบค้าสมาคม การประพฤติต่อลูกต่อเมีย ต่อญาติต่อพี่น้องหรือแม้แต่ต่อบิดามารดา มันก็มีทั้งขาดทั้งเกิน เพราะนั้นไอ้ความที่เราเกินไปบ้างขาดไปบ้าง มันก็เป็นความผิด คือถ้าเมื่อใดก็ตามที่มันไม่สอดคล้องต้องตามหลักการ มันเป็นการใช้ความรู้สึกใช้อารมณ์ มันก็ก้าวล่วงหลักการหรือก้าวเลยหลักการไป เพราะนั้นมันก็ เป็นข้อบกพร่องเป็นข้อตำหนิ และ ถือว่าเป็นบาป คนเรานั้นจะมีการ บันทึกหรือว่า คิดบัญชีก็ต่อเมื่ออาเกนบาเล็กถามว่าเราอาเกนบาเล็กเมื่อไหร่ โดยทั่วไปถ้าไม่มีอาลามัตใด ระบุบ่งชี้อุลามะก็บอกว่าให้นับสิบห้าขวบขึ้นไป แต่ถ้ามีอาลามัตมีเครื่องหมายบ่งชี้ ถึงการอาเกนบาเล็กก่อนหน้านั้นผู้หญิงก็มีเมนผู้ชายก็ มีความรู้สึกทางเพศนอนฝันถึงไปนอนกับผู้หญิงอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นก็นับจากตรงนั้นที่มีการบันทึกบุญบาปนบีบอกว่าปากกาจะถูกลกถูกยกจากคนสามประเภท หนึ่งในนั้นก็คืออะไร เด็กที่ยังไม่อาเกนบาเล็กเพราะนั้นเมื่ออาเกนบาเล็กแล้วเนี่ย มันก็มีการจดบันทึกความผิด ไอ้ความผิดเหล่านี้เนี่ย เราอาจจะลืมไปเพราะว่าอายุเราก็ไม่ ไม่ใช่วันครึ่งวันมันอยู่กันเป็นปี ในรอบปีบางทีเราก็ลืมไปด้วยซ้ำไปว่าเราไปกระทำผิดอะไรไว้บ้าง เมื่อความผิดมันสะสมมันสั่งสมมันก็ถ่วงมันก็หน่วง มันก็ดึง ถามว่ามันดึงอะไรดึงให้เราทำอิบาดัตยากขึ้น ดึงให้เราเปลี่ยนแปลงยากขึ้น ดึงให้เราเข้าใจศาสนายากขึ้น เพราะฉะนั้นวิธีการเดียวที่จะปลดเปลื้องไอ้ความผิดเหล่านั้น มีอยู่สองบานไปง่าย บานแรกเรียกว่าอัลอิสติกฟาร์ แปลว่าการขออภัยโทษ บานที่สองก็คืออะไรอัตเทาบะห์ ก็คือการกลับเนื้อกลับตัว อุลามะให้คำนิยามนะครับบอกว่าอัลอิสติกฟาร์ฮุวะตอละบุลมัฆฟิเราะห์มินัลลอฮ์ แปลว่าการที่เราขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ไอ ซิตรุซัม นะ วะมิฮวุอัซริ ก็เป็นการ ลบล้างไอ้ความผิด นะไอ้โทษที่มี และก็ลบล้าง ร่องรอยหรือผลที่จะตามมา พี่น้องครับ ตรงนี้อยากจะขยายความสักนิดหนึ่ง บางทีบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะว่า ไอเหตุการณ์ปัจจุบันที่เราประสบหรือเราพบ บางทีก็อาจจะเป็นผลมาจากอดีต ที่มาจากความผิดของเราซึ่งเราก็ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ด้วยว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงรัก ทรงเมตตา บางทีเราก็ไม่ได้ไปขออภัยโทษ แต่จิตใจเราก็งดงามในยามที่มีชีวิตอยู่ในช่วงบั้นปลาย อัลลอฮฺก็เมตตาพระองค์ก็อะไร ก็รีบ นะให้เกิดโทษแก่เรา หมายความว่าให้เรา ได้รับความทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของริสกีที่พร่องไปสุขภาพที่พร่องไป จนกระทั่งว่าถึงวันเวลาที่เราต้องกลับไปพบกับอัลลอฮ์นั้น ไอ้บาปโทษที่มันติดค้างอยู่ก็ถูกชำระถูกชดใช้ไปด้วยไอ้ความทุกข์ทรมานที่เรา ที่เราประสบอันนี้ต้องมีข้อแม้นะว่าเราต้องคิดดีกับอัลลอฮ์ แต่ถ้าไปบ่นไป โกรธไป เคืองพระเจ้าอย่างนี้ถือว่าขาดทุน ก็แปลว่าเจ็บเปล่า แถมได้โทษอีกต่างหาก มันอาราดะบิฮิค็อยรันยุอัจญิลฮุบิลอุกูบะฟิดดุนยา อันนี้ก็เป็นคำสอนที่ทำให้เราใจชื้นใจชุ่มขึ้นมา บอกว่าใครก็ตามที่อัลลอฮ์รัก หรืออัลลอฮ์ประสงค์ดีกับเขาเนี่ยอัลลอฮ์จะรีบลงโทษเขาเนิ่นๆในดุนยา นั่นก็แปลว่ามันมาจากโทษเหมือนกัน ไอ้ความทุกข์ทรมานไอ้ริสกีที่มัน มันพร่องไปนะฮะมันด้อยไปมันลำบาก บางทีเราก็จำไม่ได้ว่าอดีต เราเคยไปล่วงเกินใครไว้ไหม เราไปก้าวข้าม นะทั้งๆที่รู้ว่ามันผิดเราก็ไปทำอย่างนี้เราเคยปฏิบัติไหมเราก็จำไม่ได้ แต่อย่างน้อยเมื่อถึงวัยที่เราอยู่ในวัย กลางคนหรือว่า ในช่วงชราเรารู้สึก ดีกับอัลลอฮ์ต้องการอยากจะเป็นคนดีของพระองค์ เพราะนั้นพระองค์ก็รีบ รีบเพราะว่าไอ้การคำว่ารีบตรงนี้หมายถึงอะไร ให้เราต้องได้รับการชำระสะสาง จนหมดจนเกลี้ยง ก่อนที่จะกลับไปพบกับอัลลอฮ์จึงนบีก็จึงมาบอกกับเราบอกว่า ผู้ใดที่อัลลอฮ์อะไร ประสงค์ดีต่อเขาอัลลอฮ์ก็จะให้เขาได้รับ ได้รับการลงโทษได้รับการ ได้รับโทษทัณฑ์ตั้งแต่อยู่ในดุนยา พี่น้องครับนบีอธิบายละเอียดมาก บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่ว่าจะประสบกับความกัดกลุ่มรุ่มร้อน ความทุกข์ทรมานใจความเสียใจความเศร้าใจฮัตตะเชากะยูชากัว แม้กระทั่งเดินเดินไปแล้วมีหนามมาตามเท้าเนี่ย อัลลอฮ์ก็จะเป็นการลดโทษให้แก่เขาเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นมุมินและเข้าใจอิสลามอย่างถ่องแท้ เราก็อาจจะทำให้ชาวโลกเขา งุนงงสงสัย เวลาเราเกิดภัยพิบัติกับเราเรายิ้มรับได้สบายเพราะเราเข้าใจ เข้าใจในเจตจำนงในเป้าประสงค์ของพระเจ้า ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไอ้คนอื่นที่เขาเห็น ก็อาจจะมองว่ามันเพี้ยนได้ยังไง เดือดร้อนมันยังยิ้ม เดือดร้อนมันยังกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ทุกข์ทรมานมันยังบอกว่าอะไร อัลฮัมดุลิลลาห์ ใครจะเข้าใจลึกได้เท่ากับคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ มองพระองค์ในมุมที่ดีตลอดเวลา อีกคำหนึ่งอีกอีกประตูหนึ่งอัตเตาบะอัรรุจูออิลัลลอฮ์ ยะตรุกุซัม วันนะดัมอะลัยฮิวัลอัซมุ อะลาอาดัมิลเอาดะอิลัยฮิเตาบะนี่ก็จะต่างไปนิดหนึ่งอิสติฆฟาร์นี่ก็ไม่มีข้อแม้ละเอียด แค่กล่าวคำว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ นะบ่อยๆ นะทุกทั่วชั่วขณะจิตยิ่งดีแต่เตาบัตนั้นก็คือการ คืนกลับมาสู่อัลลอฮ์ด้วยการละทิ้งบาป ไม่ใช่ทิ้งเฉยๆต้องรู้สึกเสียใจ และตั้งใจอย่างแน่วแน่อย่างเด็ดขาด ว่าจะไม่หวนคืน ไม่หวนคืนไปทำในสิ่งที่ผิด แต่ถ้ามันพลาดอีกแล้วก็ทำเช่นนี้อีกตราบชีวิตจะหาไม่ ไม่ใช่เตาบัตอนุญาตเพียงครั้งเดียว แล้วพอพลาดกลับไปทำในสิ่งที่ผิด ก็รู้สึกมันจะไม่ได้ผลอีกแล้วก็เลยไม่เตาบัตอันนี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง มีหะดีษนะครับนบีบอกว่าทูบูอิลัลลอฮ์ฟะอินนะนีอะทูบูอิลัยฮิฟิลเยาม นะ ซะบอีนมัรเราะห์บางริวายะห์บอกมิอะมัรเราะห์ โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย พี่น้องทั้งหลายจงตอบัตต่ออัลลอฮ์เถิด วันหนึ่งฉันตอบัตต่ออัลลอฮ์ไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบครั้ง ถามว่าเราในฐานะที่ด้อยกว่านบี มากมายบางคนอาจจะไม่ได้เลยสักครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องอะไร ต้องสำนึกอยู่เสมอว่า เราเป็นคนบาป ตามที่นบีบอกไว้คุลลุบะนีอาดัมขตะ มนุษย์ทุกคนไม่พ้นผิดต้องว่างั้น ค็อยรุลขตออีนอัตตวาบูน ไอคนที่รู้จักสำนึกว่าตนผิดเป็นไง ก็คือคนที่รู้จักกลับเนื้อกลับตัวเพราะนั้นเราก็สามารถที่จะกลับเนื้อกลับตัว ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาได้ทุกเวลา อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวในซูเราะห์อันนูรบอกว่าทูบูอิลัลลอฮิญะมีอัน อัยยูฮัลมุมินูนละอัลละกุมตุฟลิอูน อันนี้ใครบอกเราอัลลอฮ์บอกเราบอกว่ายังไง จงตอบะห์ต่ออัลลอฮ์ทั้งหมดเลย โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายศรัทธาแล้วไม่ได้แปลว่าไม่ผิดศรัทธาแล้วก็ไม่ได้แปลว่าไม่พลาดศรัทธาแล้วก็ไม่ได้แปลว่าไม่ละเมิด อัลลอฮ์จึงบอกโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงกลับเนื้อกลับตัวจงเปลี่ยนแปลง เพราะนั้นฟาลาที่แท้จริง ไอ้ฟาลาที่เนี้ยเราก็กล่าวตอนที่เราอาซาน ฮัยยาอัลศอลาฮัยยาอัลฟาลา เราก็มาแปลเชิงภาษากันว่าได้รับความสำเร็จได้รับชัยชนะ อุลามะอธิบาย ละเอียดลงไปอีกนิดนึงบอกว่า หมายถึงคนที่ได้รับความสุขในสวงสวรรค์ เพราะนั้นชัยชนะที่แท้จริงในโลกหน้าไม่มีอะไรเกิน กว่าการที่เราได้เข้าไปสู่สวรรค์ของอัลเลาะห์ตะอาลาเพราะนั้น จงมาละหมาดจงมาสู่ความสำเร็จ ไอ้อันว่าความสำเร็จ ในชีวิต สูงสุดเลยก็คือพ้นนรกและได้เข้าสวรรค์ เพราะนั้นจึงไม่แปลกที่มีการอธิบาย ต่อยอดไปถึงผลของชัยชนะเลยนั่นก็หมายความว่า ได้เข้าสวรรค์ อัลเลาะห์ตะอาลาตรัสไว้อีกในซูเราะห์บะเกาะเราะห์อายะห์ที่สองร้อยยี่สิบสองบอกว่าอินนัลลอฮะยุฮิบบุตตะวาบีน อินนัลลอฮะยุฮิบบุตตะวาบีน ถ้าเราวันไหนคิดว่าพระองค์ไม่รักคิดว่าพระองค์ไม่ ไม่พึงประสงค์ในตัวเราอยากให้อัลลอฮ์รัก หรือไม่อยู่ที่ตัวเรา ทำยังไง อัลลอฮ์บอกไว้แล้ว เราทำเป็นไม่ได้ยินเองอยากให้อัลลอฮ์รักเหรอได้เลยกลับเนื้อกลับตัวซะ อัลลอฮ์รักอยู่แล้วเพราะนั้นเป็นเงื่อนไข ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องย้ำว่าไม่ใช่ครั้งเดียวนะ แม้ว่า มาดว่าแม้ว่าท่านจะเตาบัตไปแล้วแต่สุดท้ายท่านกลับมาละเมิดอีก ท่านก็สามารถเตาบัตได้ตลอด อีกโองการหนึ่งในสุเราะห์นูฮ์บอกว่าอิสตัฆฟิรุร็อบบะกุมอินนะฮูกานะฆอฟารา จงขออภัยโทษต่อพระผู้อภิบาลของเจ้าเมื่อกี้สั่งให้เตาบะห์ตอนนี้มาสั่งให้ขออภัยโทษอีกแล้ว และบอกว่าอินนะฮูกานะฆอฟารา ภาษาอาหรับเขาจะมีหลายสำนวน ใครเรียนภาษาอาหรับเบื้องต้น เขาก็จะแยกว่า มี <coughs> มีคำศัพท์หนึ่งคำ รากศัพท์เขาเรียกว่ามัสดัร อย่างเช่นกินการกินการเดินการ อันนี้เรียกว่าเป็นรากศัพท์ แล้วก็ผันมาเป็นกริยาอดีตกริยาปัจจุบันการมาดีมุดอระกริยาคำสั่ง และจากศัพท์คำเดียวเนี่ยมีการผันไปเป็นผู้กระทำ อย่างคำว่าอักลุนแปลว่ากิน แปลงนิดนึงอากิลุนแปลว่าผู้กิน แปลงอีกคำว่ามะกูลแปลว่าถูกกิน เห็นไหม ไอไอไอการแปลงเหล่านี้เป็นกฎของภาษาอาหรับเขาแต่มีอยู่อันหนึ่งเขาแปลงไป ผู้กินนี่แหละถ้าจะแปลว่ากินเยอะกินมาก ใช้คำว่าอาการผู้กินเหมือนกัน อาการ ดอรบะแปลว่าตี เห็นไหมดอรบุนดอรบุนแปลว่าตีการตีดอรบะแปลว่าอะไร มีคนคนหนึ่ง เป็นเอกพจน์เป็นบุรุษที่สาม ได้ตีไปแล้วตีใครก็แล้วแต่ก็ว่าเรื่องของกรรมตีแพะตีแกะตีคน แต่ว่ายะดริบแปลว่ากำลังตีดอริบุนแปลว่าผู้ตี แต่ถ้าบอกว่ามันชอบตีมันตีเยอะเจอใครมันก็หวดหมดดรอบ พี่น้องครับ กอฟารอแปลว่าอภัยโทษ แปลว่าอภัยโทษ กอฟิรุนแปลว่าผู้ ผู้ให้อภัย แต่ตรงนี้เราไม่ได้ใช้คำว่ากอฟิรใช้คำว่ากานะกอฟารอกอฟาร์แปลว่าผู้ให้อภัยอย่างเหลือล้น เห็นไหมนี่สำนวนภาษาอาหรับ ถ้าจะว่าผู้ให้อภัยเฉยๆกอฟิรจบ แต่นี่ไม่ใช่ใช้คำว่ากอฟาร์คือจะบอกกับท่านทั้งหลายว่า ไม่ใช่แค่ให้แล้วให้นิดให้หน่อยให้เยอะ มันก็มีกำลังใจนะว่าเราเป็นกอฟาร์ แปลว่าผู้อภัยเองจะมีบาปสักปานใดก็แล้วแต่ถ้ารู้จักขออภัยอัลลอฮ์ก็ให้อภัย การขออภัยโทษพี่น้องครับ มันตอกย้ำอะไรหลายอย่าง ในนั้นนะมันมันมันแฝงความหมายไว้เยอะ โอ้อัลลอฮ์ขออภัยโทษของข้าพระองค์ข้อแรกเลยเชื่อว่ามีพระเจ้าไหม ถ้าไม่มีถ้าไม่เชื่อมันจะขอไหม ข้อสองก็คือเชื่อว่าพระองค์นั้นสามารถที่จะให้อภัย และข้อต่อไปก็คือไม่ได้ไปขอต่อคนนู้นคนนี้คนนั้น อันนี้ก็มีเตาฮีด เป็นการขอต่ออัลลอฮ์องค์ องค์เดียวจากคำว่าเราอัสตัฆฟิรุลลอฮ์เนี่ย โอ้อัลลอฮ์ขออภัยโทษให้แก่ข้าพระองค์ด้วย นัยยะมันแฝงความหมายลึกซึ้ง นะที่ซ่อนอยู่ที่เราอาจจะไม่อยากรู้ก็ได้แต่ที่แน่ๆหนึ่งเราเชื่อว่ามีอัลลอฮ์สองอัลลอฮ์มีคุณสมบัติ เรียกว่าเป็นซิฟัตก็คือการ ที่สุดเราไม่ไปแบมือขออภัยโทษจากสิ่งอื่น ก็เรียกว่าเป็นการดุอาโดยตรงสู่อัลลอฮ์นบีก็บอกว่าอัดดุอาฮุวัลอิบาดะห์ ยะบุดุลลอฮ์วะลาตุชริกุบิฮิชัยอา เมื่อใดมีอิบาดัตเมื่อนั้นต้องไม่มีชิริก อันนี้คือเรียกว่าชิรกุลอูลูฮียะห์ในแง่การที่เราจะไปหวังพึ่งพิงจากสิ่งอื่นเราไม่หวังเพราะนั้นแค่การขออภัยโทษแฝงไปด้วยอะไร ความหมายอันลึกซึ้ง วันนี้นะครับ เราจะมาสรุปนะ ให้พี่น้องได้ฟัง ข้อแรกเลยเนี่ย การขออภัยโทษเป็นสิ่งที่มิฮวุลอัลซุนูบวัสซัยยิอาต เป็นการลบล้างบาปแน่นอน เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าการที่จะพ้นผิดพ้นภัยตัวเองได้มีอยู่สองประตูพี่น้องครับ บาปโดยทั่วไป ขออภัยก็พ้นแต่ถ้าบาปไหนที่เป็นบาปใหญ่ จะพ้นได้ก็ต้องด้วยการเตา เตาบะ บาปใหญ่บาปเล็ก ไอ้บาปเล็กเนี่ยไม่ใช่แค่การขออภัยโทษอาบน้ำละหมาดก็ได้รับอภัยเดินมามัสยิดก็ได้รับการอภัยละหมาดสุนัตก็ได้รับการ ซิกรุลลอฮ์ ถือศีลอดในวัน อาราฟะห์ ในวันอะไรอาชูเราะ สุนัตวันจันทร์วันพฤหัสพวกนี้ก็เป็นการลบล้างความผิดบาปแม้กระทั่งละหมาดห้าเวลาของเรา ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะลบล้าง ไอ้ความผิดบาปเล็กๆน้อยๆ แต่ที่มันเกิดขึ้นระหว่างวันระหว่างปีระหว่างเดือน แต่การที่เราจะพ้นภัยใหญ่บาปใหญ่ได้นั้นบาปใหญ่พี่น้องก็คงจะเคยได้ยินซีนาอย่างเงี้ยอกตัญญูต่อบิดามารดา กินเหล้าเล่นพนันกินดอกเบี้ย เดี๋ยวนี้ดอกเบี้ยก็เกลื่อนเมืองเราก็แยกไม่ออก เพราะว่าคนที่เอามา เสนอให้ท่านก็เป็นท่านครูที่ท่านวางใจ หลายเรื่องเลยเข้าข่ายของดอกเบี้ยทั้งนั้นแล้วก็ไม่รู้เรื่องอันนี้ก็เรียกว่าบาปใหญ่จะพ้นได้ จะหลุดได้ จะไม่มีอะไรติดตัวเราไปก็คือเรื่องของการเตาบะห์ การเตาบะห์ก็อย่างที่ว่าเนี่ย นะตัดใจเลยเสียใจในสิ่งที่กระทำ กลับหาอัลลอฮ์ เสียใจ และตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่คืน กลับไปอันนี้เรียกว่าเป็นองค์ประกอบ ที่สำคัญของการเตาบะห์ เพราะฉะนั้นวันนี้ ถัดมาก็คือฮิฟซุลกัลมินัลกัสวะห์ พี่น้องครับคนที่เฝ้าเพียรขอเตาบะห์ต่อพระองค์ เฝ้าเพียรการขออภัยโทษต่อพระองค์มันก็เป็นการห้ามปราม โดยพฤตินัย ว่า คนที่อยากจะกลับเนื้อกลับตัวคนที่อยากจะ พ้นผิดย่อมไม่ พาตัวเองไปกระทำผิดซ้ำซากอันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้ายังไม่รู้จักขออภัยเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวค่อยไปรวมยอด อีกหน่อยเดี๋ยวขออะไร ไปไปเอาทีเดียวตอนเดือนรอมฎอน แต่ถ้าเราขออภัยโทษอยู่ตลอดเวลา มันก็เป็นเหตุเป็นผล ที่จะค้ำยันกันเองว่าก็ในเมื่อเรายังอยากจะให้อัลลอฮ์อภัยโทษไอ้ครั้นจะไปทำต่อเนี่ยมันก็เหมือน เปล่าประโยชน์เพราะนั้นมันก็จะเป็นการห้ามปราม การที่เราจะย้อนกลับไปทำผิดได้โดยอีกทางหนึ่ง ประการถัดไปพี่น้องประการที่สามก็คือซะบบุตตมะอันนี้นวะเราะฮะนัฟซียะ เรา บาปเราผิดเรารู้สึกสำนึก มีมีโทษมีบาปติดตัว แต่พอวันไหนวันใดและเมื่อใด ที่เราได้กลับเนื้อกลับตัวที่เราได้ขออภัยโทษอัลลอฮ์อย่างต่อเนื่องความสงบภายในย่อมเกิดขึ้นความวางใจย่อมอะไรเรียกว่ามีความอบอุ่นใจขึ้น ไม่ไม่ว้าเหว นะไม่หวงเหวงเพราะอย่างน้อยเราก็คิดจะเลิกและอย่างน้อยเราก็ได้กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์แล้ว เพราะนั้นไอ้ความกังวลใดๆ มันจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดเราก็ไม่กังวลละ มันจะเกิดถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เราก็ยังไม่ค่อยสะทกสะท้าน แน่นอนละครับมนุษย์กลัวตายด้วยกันทุกคน แต่เมื่อถึงวัยวัยหนึ่งมันก็ต้องยอมรับ ยอมรับว่ายังไงมันต้องตาย เพราะนั้นไอ้ความกังวลใจ ไม่ได้อยู่ตรงตายมันอยู่ตรงหลังจากตายไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เราคิดเลยไปถึงนู่นละ อดีตอาจจะกลัวแค่ตายเฉยแต่มาณวันนี้อายุเลยหกสิบมาแล้วจะเจ็ดสิบ มันก็คิดมันก็เป็นกังวลมันก็เครียด นะครับว่าตายไปแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ อามันซอลาที่ทำไว้มันจะพอไหม ไอ้โทษบาปที่ทำไปมันถูกลบล้างไหม และเราไปนอนอยู่คนเดียวในกุโบร์ เวลาถูกสอบสวนเราจะตอบได้ไหมเพราะนั้นถ้าเรารู้จักอิสติฆฟาร์เยอะๆขออภัยโทษเยอะๆและขอต่อบาต่อพระองค์แน่นอนครับ ไอ้ความสงบสุขภายใน ไอ้ความสุขทางใจมันย่อมมี อีกประการหนึ่งประการที่สี่รับอุตราจาตวะซิยาดะตุลฮะซะนาต อย่าลืมว่ามันเป็นการยกระดับ เพราะอย่าลืมว่าไอ้ผิดไอ้ความผิดหรือโทษบาป ในกุรอานยืนยันชัดเจนว่าอัลลอฮ์จะเปลี่ยนความไม่ดีที่ทำมาแต่ในอดีตเป็นความดีหมดเลยยกระดับไหม จากการที่ว่าเราทำดีมาครึ่งๆกลางๆ ก็แปลว่าไอ้ดีก็ทำไอ้ผิดก็ทำไอ้ชั่วก็ทำแต่พอถ้าเราเตาบัตปุ๊บเนี่ยไอ้ในซีกชั่วทั้งหมดเนี่ยอัลลอฮ์เปลี่ยนให้เป็น เป็นฮัสนาตเป็นความดีเพราะนั้นการขออภัยโทษการเตาบัตต่อพระองค์เป็นการยก ยกฐานะยกระดับตัวเราเอง อันสุดท้ายที่เราประสงค์ที่เราปรารถนาอันนะญาตมินอาซาบิลลาห์ ก็คือพ้นจากการลงโทษ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้แหละครับคือหัวใจนะครับ หรือว่าเป็นเป้าหมายหลัก ของการเตาบัตหรือการ ขออภัยโทษ เพราะฉะนั้น เมื่อใดก็ตามที่เราหันครับหันกลับมาเตาบัตต่อพระองค์สัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าก็ ก็ก็เกิดเป็นสัมพันธ์ใหม่ขึ้นมา อันนี้เป็นเรื่อง ที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจ เพราะการที่เราทิ้งห่างออกไปนั่นเท่ากับเราตัดสัมพันธ์กับพระเจ้า เราฝืนพระองค์ก็เท่าเราตัดสัมพันธ์กับพระองค์แต่วันไหนที่เราเข้าหาพระองค์ การกลับเนื้อกลับตัวก็เท่ากับว่าเรามาเชื่อม นะมาเชื่อม สายใยหรือสายสัมพันธ์ระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้นวันนี้พี่น้องครับ เหตุของบาปเหตุของโทษที่แล้วมา มันจะมาปรากฏ นะ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง และถ้ามันปรากฏแล้วอัลลอฮ์คิดบัญชีกับเราก็ให้มองในมุมบวกไว้ ว่านี่คือการปรารถนาดีนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ประสงค์ อยากจะให้มันเกิดขึ้นกับเราก่อนที่เราจะลาลับจากโลกนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าอาซาบในอาคิเราะห์นั้นรุนแรง ร้ายกาจ มากกว่าความทุกข์ทรมานในดุนยา เพราะนั้นก็คงไม่มีอะไรดีเกินไป จากสองข้อนี้สำหรับคนที่อีหม่านและศรัทธาและเชื่อว่า เชื่อว่าตนเป็นคนบาป หนึ่งอิสติฆฟาร์ มีตัวบทมีหลักฐานชัดเจนนะครับบอกว่าอัลลอฮ์จะไม่ลงโทษตราบใดที่บาปยังขอบ่าวยังขอ อภัยโทษ มีหะดีษบทหนึ่งสั้นๆนะบอกว่าใครก็ตามอ่านเช้า นะตายกลางวันหรืออ่านตอนมืดตายตอนคืน โอกาสที่เขาจะได้เข้าสวรรค์สูงมาก ผมเคยยก เอามาแปลให้พี่น้องฟัง ก็ถ้าใครยังไม่จำก็ไปจดแล้วไปท่อง อ่านซะ อย่างน้อยในกลางวัน อัลลอฮุมะอันตะร็อบบี โอ้อัลลอฮ์พระองค์คือพระผู้อภิบาลของข้า ลาอิลาฮะอิลลาอันตะไม่มีผู้ที่คู่ควรแก่คู่ควรแก่การเคารพกราบไหว้อื่นใดนอกจากพระองค์ ลาอิลาฮะอิลลาอันตะคอลักทะนีวะอะนะอับดุกะ สารภาพว่าเราคือบ่าวของพระองค์พระองค์เป็นผู้สร้าง วะอะลาอะฮดิกะมัสตะตะตุ ไอ้พันธสัญญาที่อัลลอฮ์ให้ไว้หรือหรือเราสัญญาไว้กับพระองค์เนี่ยคือสิ่งที่เราทำได้ทั้งหมดนั่นแหละ อะไรเหรอ แปลว่าข้อบัญญัติต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วร้อยละเก้าสิบ ไม่เกินกำลังมนุษย์แต่อาจจะมีบางอย่าง ที่มันก็ไม่จะเป็นข้อบังคับถ้าเราไม่สามารถก็แปลว่า ทุกอย่างที่เป็นพันธสัญญาหรือเป็นข้อบัญญัติที่อัลลอฮ์ให้มา ข้อที่จริงก็คือ สิ่งที่เราทำได้ทั้งนั้นมาสตอตุ อาอูซุบิกะมินชัรริมาซอนะตุ ขอความคุ้มครองต่อพระองค์จาก ผลร้ายใดๆจากการที่เราได้กระทำผิดไป อูซุบิชัรริมาซอนะตุ วะอบูอุละกะบินิอ์มะติกะอะลัยยะวะอบูบิซัมบี ฉันยอมรับ ในเนียมัตที่พระองค์ให้มากมายก่ายกองและก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญฉันยอมรับในโทษบาปทั้งหลายทั้งปวงอันนี้สำคัญมาก สารภาพบาปแต่ไม่ใช่กับหลวงพ่อไม่ใช่กับหลวงพี่ไม่ใช่กับโต๊ะอิหม่ามแต่กับใคร กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟักฟิรลี ฟะฟะฟะฟักฟิรลี อัลลอฮุมะอันตะร็อบบีลาอิลาฮะอิลลาอันตะคอลักตะนีวะอะนะอับดุกะวะอะนะวะอะนะอะลาอะฮดิกะวะวะอดิกะมาสตะตุอะอูซุบิกะมินชัรริมาศนะตุวะอบูละกะบินิอ์มะติกะอะลัยยะวะอบูบิซัมบิฟักฟิรลี จงอภัยโทษให้แก่ข้าพระองค์เถิด ฟะอินนะฮูลายักฟิรุซุนูบอิลลาอันตะ ไม่มีหน้าไหนไม่มีใครที่จะให้อภัยโทษแก่ฉันได้นอกจากพระองค์นบีบอกว่าใครอ่านกลางวันแล้วตายกลางวัน โอกาสสูงที่จะได้เข้าสวรรค์ อ่านกลางคืนตายกลางคืน มีโอกาสสูงที่จะได้เข้าสวรรค์เพราะนั้นก็ขอฝาก เตือนตัวเองและท่านทั้งหลายว่า เราแม้นเราไม่พร้อมเราก็ตายได้เพราะนั้นเราจงทำตัวให้พร้อม ก่อนที่ความตายจะมาถึงเรา เราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่อย่างไรเพราะนั้นสามข้อนี้หนึ่งดุอาอยู่เป็นกิจวัตรสองอิสติฆฟารอยู่เป็นประจำและที่สำคัญเตาบัตอยู่อย่างต่อเนื่องมันก็จะคุ้มครองป้องกันให้เราพ้นภัยได้อะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรเราะฮีม